นี่ชักปืนพกขึ้นมาครับป้องกันตัว เฮ้ย เต็มขาผมในกระสุน yes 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 โอเคชนะครับด้วยคะแนนด้วยคะแนนสามสิบต่อยี่สิบเก้า ด้วยเราเนี่ยต้องบุกไปกันเป็นทีมเลยครับผม แบบว่าห้ามห่างกัน ไม่งั้นยังไงก็ชนะนะครับถ้าบุกกันไปทีมเป็นทีมเนี่ย ยังไงก็ชนะนะ อุ้ย เขาเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนเป็น sniper มา มือประปามกล้วยบดที อืมนี่ครับ แบบ basic basic เลย เดี๋ยวไปอยู่ทางนี้ครับ ผมเป็นแค่ตำรวจตรงจริง จุดปุ๊บโอ้โห อะไรครับเนี่ย เราจะสู้เต็มที่เต็มที่ครับ ฟุบ ออกมา หมอบโอ้โหตายหมอบไม่ทัน แพ้ครับยังไงก็แพ้ ห้าสิบตัวหกสิบไม่เป็นไรครับ กลับไปใช้ปืน C ดีกว่านะครับ C นั้นอะ C C อะไรนะ C ซี เอ็กซ์ ไนน์ กลับไปใช้ ซี เอ็กซ์ ไนน์ ดีกว่าครับ ปืนมันแบบ ปืนนี้เข้าใจนะครับว่ามันดีเพราะว่ามันมีกล้องที่ดีนะครับผมถือว่าแบบเออ มันแบบมันแบบอาย นะครับก็เปลี่ยนปืนดีกว่าเนาะ เปลี่ยนดีกว่า นะครับ ถึงมันจะมีอะไรผมแต่งไม่เอาหรอกนะ จะกดเข้ามาเฉยๆ ฟิก reload เร็วไม่เอา ไม่เอากลับไปใช้ เอส เอ็ม จี ที่ผมเคยใช้ดีกว่า มาจ้ะอุ๊ย มาได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ็กซ์ ไนน์ เอ้ยปืนนี้น่าจะไม่ดีนะครับ ดูจากอันนี้แล้วเนี่ยแต่ว่าคล่องตัว แค่นั้นแต่คิสวิกเตอร์ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อยากได้ อยากได้มานานแล้ว ลองใช้ก่อน ไม่เคยใช้เลยในชีวิต ไม่เคยใช้เลยแล้วก็ ไม่เคยเล่นเลยนะครับนะผมไม่เคยเล่นเลยคิสวิกเตอร์เนี่ย จุงดุงจุงดุงโอ้อะไรกันเนี่ยเพลงอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวผมเก็บ AirPods นะครับผมไม่ใช่ AirPods สิเขาเรียกอะไรหูฟัง หูฟังนะครับหูฟังแบบ ฟังอะไรอ่ะหูฟังที่แบบไม่ได้เสียบสายนะครับ หูฟังไม่มีสายเออว่าอย่างนั้นนะครับ ว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับหูฟังไม่มีสาย หูฟังบลูทูธนะครับผม ว้าวว้าวว้าว ว้าว ว้าวว้าว ว้าว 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 อุ้ยเล็งดีด้วยเล็งเล็งเร็วด้วยเล็งเร็วด้วยนี่เป็นไงอุ้ยมัน ว่าแล้วทำไมมันมีคนใช้เยอะแยะจัง ว้าวเลยเลยทีเดียวครับ ว้าวกันเลยทีเดียว แอบครับ sniper ครับเขามาซุ่ม มันดูเฉียงออกไปจากถังขยะนะ หุ้ย sniper ครับ ต้องระวัง snipe เข้าใจว่ามันดีนะแต่ว่ามันแบบไม่เหมาะเท่าไหร่ โอ้โหแล้วแบบเขาเอา snipe มาบุกบ้าน แล้วผมยิงหลายนัดอะมันแบบ damage มันไม่ได้แรงนะครับ damage มันไม่ได้แรงเหมือน snipe เก็บมาก่อน เราชำนาญเรื่องการผมชำนาญเรื่องการลบ สไลด์มาก่อน ครับครับ โอ้ง่ายมากแค่นี้จุบจิบ จิบจิบครับ เกิดขึ้นไปแบบ ตึกนี้อาคารไหน ตึกนี้นะครับ ขึ้นไปแล้ว ไม่ได้ปีนขึ้นมานะครับ นี่แหละครับ ผมไม่ได้เป็นคนใจร้อนนะ ผมเล่นเอาสนุกเฉยๆนะครับเกมนี้ผมไม่ได้เล่นเอามัน ผมเล่นเอามันผมเล่นเอาสนุกป่ะนะแต่ผมไม่ได้เล่นเอาหัวร้อน ว้าว กระสุนผมหมดนะครับผมอีอี นี่นะครับผมบอกแล้ว ถ้าไม่ได้อืมอืม ไปเลยไปบึ้ม บึ้ม บึ้ม แล้ว โอ้โห เขายิงแล้วแบบผมกระสุนหมดพอดี นะครับ yes สามสิบสามสิบเร็ว สามสิบก่อนเข้าสามสิบก่อนเข้า yes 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 โอ้ดีเหมือนกันนะเนี่ยดีเหมือนกันนะเนี่ยลิงเร็วด้วย แต่ว่าเจ sniper ก็ไม่ไหวเลยครับ รีบหาตัวเป้าหมายครับ อุ้ย เขามาถ่ายกันหน้าทางนะครับ นี่ ชุบหลบเอ้า ก็หลบทันนี่ มาตายอยู่หลังเสา ฮ่า โอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้ ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ซีเรียสมากอันนี้ก็มันมันเป็นเกมอะเนาะ sniper ยิงขาก็ตายแล้ว วุบวับ ไปครับหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอเคเพื่อนยังรอดมาได้ วุบ แล้ว ต้องหลบก่อนครับ ยังไม่มีใครเห็นผม เดี๋ยวได้เห็นกันแน่ นะครับสไลด์กัน ระวังนะครับ โอ้ยเสมอครับเสมอเสมอ ผมจะ สู้เต็มที่ ถ้ากาเข้ามาก็มาเลย มา มา อืมกำลังจะหันหน้ามายิง ไม่มีคำว่าแพ้ไม่มีคำว่าไม่สู้ สู้ตลอดครับ ปรัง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  แล้วก็ ว้าย ใช้ปืนอะไร คิว คิว ไนน์ ไม่ใช่ปืน คิว คิว ไนน์ใช่ไหม โอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ